เลิศมาโคศกมาแล้ว <laughs> มาช่วยกันนะ
พี่เคไปหยอดลุ้นหน่อยพี่เคไปหยอดลุ้นหน่อย ไหว้ด้วยลูก ค่ะ ค่ะไปบอกคุณแม่ อ่ะหยอดเหรียญนะลูกหยอดได้ปะ หยอด ไม่มีนี่มันเหรียญ10
ไปได้เลยหนังสือนี้นะ ขายดอกไม้ธูปเทียนทองให้กับท่านบริการให้กับท่านนะไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอใครเรามาทำก่อนเราได้
นี่ก็ได้แล้วแต่ครับ
จับเลยจับเลย ล้วงเลยลูก
กระป๋องตกใบเดียวครับคุณพี่ครับ
จับดิก็จับให้ได้ดิ เดี๋ยวเขามี
เกียร์ไม่ได้ครับ
เอา
เอื้อมไม่ถึงนะครับคุณพี่
เอาอันไม่ต้องลอยก็ได้ลูก
เกียร์ไม่ได้ยันไม่ได้ครับกติกาของเราคือโยนนะ โยนให้กระป๋องตกไปใบเดียวผู้ถือนี้ให้ยืนขึ้นสีแดงครับตรงนี้ครับ
ให้พี่เขาไปให้พี่เขาไป
ตกใบเดียวแค่นี้ไปเลยหนึ่งตัว
ไปพี่แค่ดูได้เบอร์อะไรลูก
ง่ายๆครับคุณพี่ครับ
85
ผู้ชายที่ให้ยืนแนวพระใบนะครับนะ
85 ไป
นี่ครับ ตกใบเดียวแค่นี้ไปเลยหนึ่งตัว
85 85
ผมพูดครั้งแรกผมก็
ไป ตักไข่คิวเอาป่ะลูกคิวเอาไหมคิวเอาป่ะครับตักไข่เอาเปล่า สองใบสองใบ
ตักไข่ไหมจ้าใบละ20 บาทมีรางวัลทุกใบค่ะ ตักไข่ไหมจ้าใบละ20 บาททุกใบค่ะ ตักไข่ไหมจ้าใบละ20 บาทมีรางวัลทุกใบค่ะ
ให้พี่เขาเลยใบเดียวลูก
ตักไข่ไหมจ้าใบละ20 บาทมีรางวัลทุกใบค่ะ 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 ตักไข่ไหมจ้าใบละ20 บาทมีรางวัลทุกใบค่ะ
เฮ้ยแล้วถือเองดิตัวเองอ่ะ
ตักไข่ไหมจ้าใบละ 20 บาทมีรางวัลทุกใบค่ะ
ไป
ตักไข่ไหมจ้าใบละ20ตักไข่ไหมจ้าใบละ20 บาทมีรางวัลทุกใบค่ะ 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 ตักไข่ไหมจ้า
มาพ่อถือให้ พ่อถือให้มา ให้พี่เขาให้พี่เขา ได้ยังอะลูก ให้พี่เขาไปให้พี่เขาไป ให้พี่เขาไปให้พี่เขาไป101อ้าว